ลือสะพัดแห่แชร์ภาพเคลลี่เข้าพิธีอุปสมบท ก่อนรู้ความจริงภาพเก่า อินสตาแกรมรายหนึ่งนะครับเผยภาพเคลลี่ธนภัทรนั้นเข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่าย หลังปิดฉากชีวิตคู่ขาเตียงหักกับน้องนายสองปีกว่า พร้อมกับคอมเมนต์ตอบกลับสุดเศร้า เรียกว่าเจอปัญหาชีวิตคู่เข้าอย่างจังครับจนทำให้ขาเตียงหักของคู่สามีภรรยาต่างวัยอย่างหนุ่มเคลลี่ธนภัทรกับอดีตภรรยาคนสวยอย่างน้องนายชนุตรา ที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบสอง ปี ต้องจบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาลงทั้งน้ำตา หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเพียงแค่ สอง ปีกว่า เนื่องจากเหตุผลช่องว่างอายุที่ห่างกัน รวมถึงความเห็นที่ไม่ตรงกัน จึงตัดสินใจถอยคนละก้าวพร้อมยืนยันไร้มือที่สาม ล่าสุดได้มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งโพสต์ภาพนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเคลลี่ เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดแห่งหนึ่งในเมื่อวานนี้ พร้อมกับข้อความว่า ที่ใดมีของรัก ที่นั่นมีโศก ที่ใดมีของรัก ที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีของรักเสียแล้ว โศกภัยก็ไม่มี แล้วก็ทักหาหนุ่มเคลลี่ว่าสู้ๆนะเคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แถมตรงเช็คอินมีข้อความว่าปล่อยวางเรื่องที่ผ่านมา ด้านหนุ่มเคลลี่เองนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า อยากให้แม่อยู่ด้วย และรูปอีโมจิหัวใจสีแดง จากนั้นผู้ใช้อินสตาแกรมรายดังกล่าวนะครับตอบคอมเมนต์ว่าแม่อยู่กับเคนตลอดเวลา จนหนุ่มเคลลี่นะครับตอบกลับด้วยรูปอีโมจิหัวใจสีแดง ในขณะที่อินสตาแกรมของเคลลี่นะครับโพสต์ภาพบรรยากาศวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึง ไอ จี Story โพสต์คลิปวิดีโอในวัดแห่งหนึ่งท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาสาธุเป็นจำนวนมาก ด้านผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าภาพของเคลลี่บวชเป็นภาพเก่า ซึ่งอินสตาแกรมดังกล่าวเป็นของแฟนผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเคลลี่เอง ลงภาพเพื่อให้กำลังใจเท่านั้น ยืนยันไม่ได้หนีบวชแต่อย่างใด อ่ะงานนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพเก่าของหนุ่มเคลลี่ครับที่เคยเข้าพิธีอุปสมบทก่อนหน้านี้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ